เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของคนพาล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้กับภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษทิ้งแหกที่มีรูเดียว ลงไปในมหาสมุทร แหกนั้นถูกลมตะวันออกพัดไปทางทิศตะวันตก ถูกลมตะวันตกพัดไปทางทิศตะวันออก ถูกลมเหนือพัดไปทางทิศใต้ ถูกลมใต้พัดไปทางทิศเหนือ มีเต่าตาบอดอยู่ในมหาสมุทรนั้น ล่วงไป100 ปีจึงจะผุดขึ้นครั้งหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไรเล่า เต่าตาบอดตัวนั้นจะพึงเอากอสวมเข้าที่แหกซึ่งมีรูเดียวโน้นได้บ้างไหมหนอ ภิกษุก็กราบทูลว่า ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้เลยพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าจะเป็นไปได้บ้างในบางครั้งบางคราว ก็โดยล่วงระยะกาลนานแน่นอน ภิกษุทั้งหลาย เต่าตาบอดตัวนั้นจะพึงเอากอสวมเข้าไปที่แหกซึ่งมีรูเดียวโน้นได้ยังจะเร็วกว่า เรากล่าวความเป็นมนุษย์ที่คนพาลผู้ไปสู่วินิบาตคราวหนึ่งแล้ว จะพึงได้ยังยากกว่านี้นั้นเพราะเหตุไร ภิกษุทั้งหลาย เพราะในตัวคนพาลนี้ไม่มีการประพฤติธรรม ไม่มีความประพฤติสงบ ไม่มีการทำกุศล ไม่มีการทำบุญ มีแต่การกินกันเอง การเบียดเบียนผู้อ่อนแอ ภิกษุทั้งหลาย คนพาลนั่นแล ถ้าจะมาสู่ความเป็นมนุษย์ในบางครั้งบางคราว ไม่ว่าการไหนๆ โดยล่วงระยะกาลนาน ก็ย่อมเกิดในสกุลต่ำ คือสกุลจัณฑาล หรือสกุลพราน หรือสกุลคนจักสาน หรือสกุลช่างรถ หรือสกุลคนเตยะเยื่อ เห็นผ่านนั้น ในบั้นปลายอันเป็นสกุลคนจน มีข้าวน้ำและอาหารน้อย มีชีวิตไปลำบาก ซึ่งเป็นสกุลที่จะได้ของกินและเครื่องนุ่งห่มโดยฝืดเคือง และเขาจะมีผิวพรรณทราม น่าเกลียดชัง ร่างหม้อท่อมีโรคมาก เป็นคนตาบอดบ้าง เป็นคนง่อยบ้าง เป็นคนกระจอกบ้าง เป็นคนเพลี้ยบ้าง ไม่ได้ข้าวน้ำ ผ้ายานดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องทำประทีป เขาจะประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต กันแล้วเมื่อตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ภิกษุทั้งหลายเหมือนนักเลงการพนัน เพราะเคราะห์ร้ายประการแรกเท่านั้นจึงต้องเสียลูกบ้าง เสียเมียบ้าง เสียสมบัติทุกอย่างบ้าง ยิ่งขึ้นไปอีก ต้องถึงถูกจองจำ เคราะห์ร้ายของนักเลงการพนันที่ต้องเสียไปดังนั้นเพียงเล็กน้อย ที่แท้แลเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงกว่านั้นคือเคราะห์ที่คนพาลนั้นประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ตายไปเขาถึงอบายทุคติวินิบาตนรกนั่นเอง